ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับรั้วหินนะครับ ของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับความคืบหน้านะครับ หน้างานนะครับ ของวันที่ 22 นะครับ เดือน 168 นะครับ หน้างานที่ ซอยโรงเรียนผู้รู้นะครับ วัดยานนะครับ ก็ทะลุเส้นเขาชีจันทร์นะครับก็ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ก็อยู่ใกล้เขาชีจันทร์นะครับ อันนี้ก็เป็นกำแพงหินนะครับ สูงที่ 3 เมตรนะครับ รวมรากฐานนะครับรากฐานลึกที่ 70 นะครับ แล้วก็เป็นกำแพงกันดินนะครับที่ 50 เซนนะครับ แล้วก็เป็นกำแพงหินกรีดลายนะครับ ที่1.80 เมตรนะครับ ก็จะเน้นเรื่องความสวยงามความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับ ก็ยังไม่ได้ยาแนวนะครับ อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการก่ออยู่นะครับ ขั้นตอนของการก่อ ครับก็จะไล่ก่อให้เสร็จนะครับ แล้วก็มาไล่ยาแนวกรีดลายนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ จองคิวกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็ งานหินก็ค่อนข้างที่ จะเยอะนะครับ ก็ยังไงก็ลองโทรสอบถามนะครับที่เบอร์โทร 0837058515 นะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ก็โทรมาสอบถามวันกันได้นะครับ ว่ามีวันไหนว่างอะไรยังไงครับ ก็ จองคิวกันได้นะครับ ก็ช่างนุพัทยาครับก็จะรับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหิน รั้วหินนะครับกำแพงหินกันดินครับงานหินทุกชนิดนะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับก็อันนี้จะเสริมด้วยเป็นเหล็ก DB 20 มิลนะครับ ที่ระยะเมตร20 เซนนะครับ เป็นเหล็กแนวตั้งนะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงมาตรฐานนะครับ ครับอยากได้ช่างดีๆฝีมือดีๆนะครับ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรงความสวยงาม ความเร็วความไวนะครับ 100% นะครับ จากประสบการณ์ 20 กว่าปีนะครับ ก็ ฝากผลงานด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป กำแพงหินรั้วหินให้ได้รับชมกันนะครับ เพื่อจะได้ไปเป็นไอเดียนะครับ เป็นแนวทางครับทางเลือกนะครับ ให้กับท่านนะครับเผื่ออยากได้รั้วกำแพงนะครับ ไม่ต้องทาสีนะครับ ก็ อยากได้หินธรรมชาติก็ติดต่อทีมงานช่างนุพัทยาได้นะครับ แข็งแรง 100% นะครับ ครับก็จะอัปเดตให้ดูนะครับ จนฝ่างานจะเสร็จนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานนะครับ ทีมงานช่างนุพัทยาครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหินนะครับทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ